คู่บุญ ไม่ได้หมายถึง ชายหญิงที่มีรูปสวย มาครองคู่เป็นสามีภรรยากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น คำว่าคู่บุญ หมายถึงคนสองคน ที่เคยกระทำกรรมดีร่วมกันมา เป็นเวลายาวนาน หลายภพ หลายชาติ เคยร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมา ผ่านร้อน ผ่านหนาวด้วยกันมา จนหล่อหลอมจิตวิญญาณของคนทั้งสอง เป็นเนื้อเดียวกัน คำว่าคู่บุญนั้น ไม่ต้องพูดถึงการเสียสละเล็กๆน้อยๆเลย แม้แต่ชีวิต ก็เสียสละให้กันได้ โดยไม่ต้องอ้อนวอนร้องขอ ฉะนั้นคำว่าคู่บุญ จึงเป็นมากกว่าการเสียสละ ไม่มีคำนิยามใดๆ จะมาวัดค่าได้